Do that? What happened? What's going on? Yeah. นับอีกแล้ว เส้นเหตุงานเขาเหตุงานมันบ่เออเขาเหตุงานลังใดต่ออีกหนึ่งห้า จะหนึ่งห้ามันตัวเก่าเถอะ หนึ่งสิบ จะปวดหัวน่ะ ไม่ได้กินเหล้าเลย เว้าดูเว้าห่าวเว้าสะอึนสะออนเว้าพุรุษพิลีด บอกหูจะไม่ได้ถอนจะไม่ได้แก้จะเอามาถอนไหม มาด้วยดิมันเนี่ยด้วยบ่ จะหักฮะ โอทาเขาก่อนดิเขาต้องโทรศัพท์บอกเขาบอกเบิ่งเวลาเดี๋ยวเขาสิมาเขาสิมานอนนี่ ลูกสาวสิมานอนนี่ถ่าเบิ่งเวลาก่อนเออเออ เจ้าก็สิมีเงินซื้อน่ะแต่ละตนดูแม่ก็จะสู้อืมสิบเอ็ด เจ้าสิขับรถมานี่ บ่มานี่ ไปใส่ โอ้มานี่บ่ได้ มึงตายเนี่ยนั่นมานี่วะเต้ อืม เออไปไป ผัวเขามีรถขับจะมันดูดีก็สีกันด้วยห้ากว่ามึง เออเออเออ อย่างอีก จะเป็นเสื่อมดีเสื่อมบุรีดีจ้ะ บ่มาหนีบ่มานอนหนีขี้ข้านเบ้ามันบ่ปวดหัว อืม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  โอ้เจอเจ้าสิไปเลี้ยงลูกไปนอนเดี๋ยวไปนอนมันอีจูนมันน่ะโอ้ เอาไปแม่เอ่ย เออไป แม่กินข้าวกินน้ำไปปวดหัวแม่บังเสียลาย